นี้ก็จะมีการให้ความรู้คุณครูฟรีด้วยยังไงฝากคุณครูกดไลค์คคกดแชร์ไปยังกลุ่มเดียใหญ่หรือกลุ่มต่างๆที่ครูคิดว่าเป็นประโยชน์หรืออาจจะแชร์ไว้เก็บไว้ดูส่วนตัวก็ไม่ว่ากันโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงข้อนี้เดี๋ยวเรามาค่อยๆไล่เรียงผมจะอธิบายแบบช้าๆไปเรื่อยๆกันแล้วกันนะครับคุณครูท่านไหนที่เข้ามาชอบสไตล์นี้ก็เดี๋ยวลองมาดูกันกันแล้วกันสําหรับข้อที่1วันนี้นะครับเราจะเริ่มกันที่เรื่องของเลขยกกําลังที่เป็นลักษณะของการบวกกัน โดยโจทย์ข้อนี้นะครับเขากําหนดให้มี2ยกกําลัง3ทําการบวกกับ2ยกกําลังลบ3นะครับตัวนี้กําลังจะลองเช็คองค์ความรู้หรือภูมิความรู้คุณครูเกี่ยวกับเรื่องของเลขยกกําลังที่เป็นทั้งตัวบวกและตัวลบกับอีกอย่างหนึ่งก็คือเขากําลังจะพยายามเช็คพื้นฐานความรู้เกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคการบวกของคุณครูนะครับว่าทักษะถ้าเป็นลักษณะของการบวกคุณครูจะมีตัวพิจารณาอย่างไร อันดับแรกนะครับข้อนี้นั้นตัวที่เราจะต้องพิจารณาก็คือว่าข้อนี้จริงๆโจทย์มีความจงใจนะครับที่จะออกข้อสอบมาลักษณะที่ให้คุณครูได้มีความสับสนในกรณีที่คุณครูหลายๆท่านหรือบางท่านที่อาจจะไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรนะครับเขาเรียกว่าพื้นฐานที่ดีพอสมควรความหมายก็คืออะไรเอ่ยคุณครูจะเคยไปเห็นสมบัติหนึ่งของเลขยกกําลังนะครับที่เป็นลักษณะเราให้ตัวแปร a แทน ฐานนะครับแล้วก็ให้ตัวไปเอ็นแทนเลขชี้กําลังทบทวนนิดหนึ่งตัวเลขข้างล่างเนี่ยเราเรียกว่าฐานถูกต้องไหมครับส่วนบริเวณด้านบนตัวนี้เราเรียกว่าเลขชี้กําลังตัวนี้นะทีนี้ประเด็นสําคัญก็คือว่ามันจะมีนิยามหรือลักษณะของการใช้สูตรหลายๆอันอยู่นะครับผมขออนุญ,ญาตไปช้าๆเพื่อคุณครูหลายๆท่านนะครับที่อาจจะไม่ได้มีความถนัดมากนะักเข้ามาดูแล้วจะได้ ค่อยๆทาความเข้าใจไปตามๆกันคุณครูครับมันจะมีอยู่สูตรหนึ่งที่ครูเคยได้ท่องกันพอสมควรผมจะขออนุญาตขีดไว้บริเวณนี้เป็นลนักษณะอย่างนี้ครับ a ยกกําลัง m นะครับแล้วก็มีการเขียนจุดกลมๆไว้ตรงกลางเราเรียกว่าเป็นลนักษณะของการคูณเพราะฉะนั้นข้อนี้วันนี้เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนะครับให้เครื่องหมายตัวนี้เป็นเครื่องหมายคูณให้ชัดเจนให้คุณครูเห็นถ้าเป็นการคูณกันนะครับถ้าเป็นการคูณกันในแนวนี้ วิธีการก็คือสูตรเนี่ยเขาจะบอกว่าถ้าเป็นการคูณกันของเลขฐานเดียวกันให้เอาเลขชี้กําลังมาบวกกันถูกต้องไหมครับอ่ะมันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของการบวกกันทีนี้ขอ้อนี้เขาเอามามาเช็คหรือมาพาคุณครูพิจารณาก็คือเอามาหลอกคุณครูก็คือว่าถ้าใครพอจําได้คร่าวๆว่าเอ๊เป็นลักษณะของเลขชี้กําลังเอามาอะไรกันสักอย่างแล้วคุณครูจะเอามาบวกกัน ข้อนี้คุณครูก็จะหลงกลโดยการที่คุณครูจะเอาตัวนี้มาบวกกันซึ่งมันก็จะเป็นตัวหลอกคุณครูได้เป็นอย่างดีกับอีกความรู้หนึ่งนะครับที่อยากจะนําเสนอคุณครูในข้อนี้ก็คือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราไปเจอเลขยกกําลังที่ติดลบแบบนี้นะครับสมมติผมเป็นเลขยกกําลังที่เป็นเลขยกกําลังลบเก็แล้วกันเราสามารถที่จะมองให้เลขยกกําลังตัวนี้นะครับสามารถที่จะเป็นค่าที่เลขชี้กาลังไม่ติดลบได้โดยการที่คุณครูตบมันลงข้างล่าง ไม่รู้คุณครูเจ็บไหมนะตบปัว้วหน้าแตกเปี้ยเลยนะฮะประมาณนี้อ่ะประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าคุณครูเห็นตัวที่เป็นลบอยู่ด้านบนที่เป็นเลขชี้กาลังคุณครูใส่เป็น1แล้วส่วนด้วยตัวเลขตัวเดิมแต่เลขชี้กาลังจะกลายเป็นบวกแล้วก็คือตบมันลงมาข้างล่างคุณครูก็จะได้สูตรน,นี้ออกมาใช้หรือในขณะเดียวกันนะครับแนะนําอีกตัวหนึ่งก็คือว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่กรณีที่คุณครูมี1แล้วส่วนด้วยเลขข้างล่างเป็นเลขยกกําลังที่เลขชี้กําลังที่ติดลบ คุณครูก็เป็นไงครับคุณครูก็สามารถที่จะเขยบเอาตัวเลขข้างล่างที่ติดลบตบมันขึ้นไปอยู่ด้านบนแล้วทำให้เลขชี้กำลังเป็นบวกได้แบบนี้นั่นเองอ่าโอเคไหมครับดังนั้นคุณครูก็น่าจะพอเห็นภาพเดี๋ยวผมก็จะเคลื่อนขึ้นไปด้านบนอีกนิดนึงเนาะมันบางจอที่ผมทำอยู่อ่ะประมาณนี้นะครับอ่ะเมื่อเมื่อเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ เมื่อเราได้แบบนี้เสร็จปุ๊บนั่นหมายความว่าเราก็จะลองไปพิจารณาที่โจทย์ของเราข้อนี้ประเด็นสําคัญหรือหลักใหญ่ใจความก็คือตัวที่เรามีความสําคัญมากๆก,ก็คือเราจะดูที่บริเวณตัวเลขนี้2ที่ยกกําลังติดลบถ้าเรามาใช้ความรู้ในกรณีนี้ที่ผมวงกลมเห็นไหม a ของเราในที่นี้ก็คือเลข2ส,ส่วนลบ n เราก็มองว่าคือลบสตัวนี้ทันไหมครับ ดังนั้นเป็นลนักษณะของเลขยกกําลังที่ติดลบเพราะฉะนั้นคุณครูก็จะตบมันลงไปให้มันไปอยู่ด้านล่างาะฉงนั้นจากข้อนี้นะครับเราก็จะเอามาเขียนเลยว่าตัวแรกตัวเลขตัวแรกก็คือ2ยกกําลังสตัวนี้ไม่มีอะไรเขียนลงมาปกตินะครับส่วนตัวเลขตัวที่2เมื่อสักครู่เราได้พูดกันไปแล้วก็คือเราจะเขียนให้อยู่ในรูปของ1แล้วหารด้วย2แล้วยกกําลังสด้านล่างแบบนี้แทนซึ่งมันจะทําให้เลขยกกําลังที่ติดลบตัวนี้ กลายเป็นเลขยกกําลังที่เป็นบวกเรียบร้อยแล้วอ่าโอเคไหมครับชัดเจนนะชัดเจนผมไปช้าๆนะครับค่อยๆไล่เรียงไปประมาณนี้ดังนั้นถ้าคุณครูเห็นเป็นลักษณะน,นี้เรียบร้อยแล้วนะครับตัวนี้ความรู้ที่คุณครูมีก็คือว่าในเนื้อหาที่คุณครูเคยร่ำเรียนมานะครับลนนักษณะนี้คุณครูก็ต้องไปแปลงเลขยกกําลังนิดหนึ่งคุณครูจะเห็นว่า2ยกกําลังสเนี่ยนะครับก็คือเลข2ที่เป็นฐานเนี่ยคูณกันอยู่ทั้งหมด3ตัว แป้นสองยกกำลังสามมันก็คือสองคูณสองคูณสองโอเคไหมครับซึ่งถ้าเราเราจะลองหาค่าของมันก็คือสองคูณสองตัวแรกก็จะมีค่าเท่ากับสี่เอาไปคูณสองกับตัวสุดท้ายตัวนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ4คูณ2เป็น8เพราะฉะนั้นเพง่อนก็คือ2ยกกำลัง3าคูณคูจะมีค่าเท่ากับ8นั่นเองอ่าโอเคไหมครับดังนั้นถ้าผมเขียนเป็นสมการบริเวณตรงนี้นะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นบริเวณตัวแรกก็คือ2ยกกำลัง3ามีค่าเท่ากับ8บวกกับตัวที่2ก็คือ1 ยกกําลังสองอ่ะหนึ่งส่วนด้วยสองยกกำลัง 2, สามซึ่งก็คือเลขตัวเดิมก็คือเลข 8. แปดนั้ค่าของคุณครูที่ได้ก็จะต้องเป็นแปดบวกกับหนึ่งส่วนแปดแบบนี้นั่นเองอ่าโอเคไหมครับชัดเจนนะทีนี้ประเด็นสําคัญของเราข้อนี้ก็คือว่าการที่คุณครูจะทําการบวกลบเศษส่วนได้นะครับการที่คุณครูจะทําการบวกลบเศษส่วนได้คุณครูต้องทําตัวอะไรครับทําตัวส่วนให้เท่ากันบริเวณนี้นะผมเขียนไว้ เอาแบบชัดเจนเลยนะครับเอาแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะตัวนี้จะต้องทำตัวส่วนทำตัวส่วนให้เท่ากันประมาณนี้นะครับเราจะต้องทำให้ตัวส่วนเท่ากันหรือวิธีการมองง่ายก็คือลักษณะของการบวกตัวนี้นะครับมันเป็นตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มกับตัวเลขที่เป็นเศษส่วนคุณครูจะยังทำการรวมกันหรือบวกกันเลยปกติแบบเอาเลข8ไปบวกข้างบนอย่างเงี้ยได้ไหม 8บวก1เป็น9 9ส่วน8อย่างเงี้ยคุณครูก็จะโดนหลอกถ้าจะตอบขอควายถูกต้องไหมครับนั้นคุณครูต้องทำส่วนให้เท่ากันถ้าพูดเป็นภาษาคณิตศาสตร์หน่อยหรือภาษากิ๊กของชาวคณิตศาสตร์เราก็บอกว่าเอาเลข2จํานวนนี้นะครับไปหาคอลอนอซึ่งเราก็จะพบว่า8เนี่ยจริงๆมันก็คือ8ส่วนที่1ประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าในกรณีที่เราเป็นชาวปกติเราก็จะมองว่า8มันก็จะมีส่วนหนึ่งอยู่ 8ส่วนหนึ่งคุณครูจะทํายังไงให้มันกลายเป็นเลข8เหมือนอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นเลข1ส่วน8คุณครูก็จําเป็นจะต้องเอา8คูณเข้า8คูณล่างต้องคูณบนด้วยต้องคูณให้มันกลายเป็นตัวเลขที่เป็นเป็นลักษณะของการคูณเลขเดียวกันเข้าไปเพราะฉะนั้นด้านบนคุณครูก็จะได้เป็น8 8 64ถูกต้องไหมครับก็จะกลายเป็น64แล้วหารด้วยเลข8ในขณะเดียวกันคุณครูก็จะบวกกับ1ส่วน8ตัวเดิมทมันไหม ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับทีนี้สังเกตวิธีการมองย้อนกลับก็คือคุณครูลองเอา64หาร8คุณครูลองตัดทอนก็ได้64หาร8หารด้วย8ก็จะพบว่า8 8 64พันคำตอบจริงๆก็คือ8ก็จะย้อนกลับไปเป็นเลขตัวเดิมด้านบนนั่นเองชัดเจนไหมครับเพรฉะนั้นตัวนี้เป็นลักษณะข,ของการทำตัวส่วนให้เท่ากันโดยทำให้เป็นเลข8ตอนนี้มันเป็น8เหมือนกันเรียบร้อยแล้วนั่นแปลว่าคุณครูก็ทำการอะไรฮะงงแซะมงแซะแซะมงตลุมตุ้มมงได้เลย นั่นก็คือเอาเอามารวมกันนั่นเองะัะนั้นก็คุณครูก็เอาเลขด้านบน61บดบวกกับ1ซะคุณครูก็จะได้เท่ากับ65สห้าส่วนด้านล่างคุณครูก็จะได้เท่ากับเลขแปดแคนั้นถ้าเราเหลือบมองไปที่ในช้อยนะครับเราก็จะยิ้มหวานหวานรูปปากแมว,วแมว,วแมวประมาณนั้นไม่รู้ว่ารูปปากหวานไหมนะครับแต่ข้อนี้นั้นคําตอบออกมาเรียบร้อยแล้วนั่นก็คือห5สิห้าส่วน8ดนั่นเองอ่าโอเคนะครับ